ไม่ซื้อประกันก็คือรับประกันตัวเอง คุณจ่ายไหวไหมในวันที่ต้องจ่ายหนัก คนไม่ซื้อประกันมีหลายสาเหตุครับ เบื่อหน่ายตัวแทนก็เลยไม่ซื้อ คิดว่าไม่จำเป็นเพราะตัวเองเนี่ยยังแข็งแรงอยู่ ไม่มีเงิน เพราะมีรายจ่ายอย่างอื่นที่เห็นว่าสำคัญกว่า เคยซื้อไปแล้วไม่ได้ใช้ก็เลยยกเลิกไป แต่อย่างที่กล่าวตอนต้นนะครับ คุณไม่ซื้อประกันก็คือคุณซื้อประกันนั่นเอง และบริษัทที่รับประกันก็คือตัวคุณเองคำถามคือรับไหวไหมในวันที่จ่ายหนัก ในวันที่เจ็บป่วยหนัก จ่ายค่ารักษานับล้านไหวไหม ในวันที่คุณต้องจากไปอย่างกระทันหัน มีเงินจ่ายให้ครอบครัวคุณเองอย่างเพียงพอไหม ที่จะทำให้คนที่คุณรักและครอบครัวไม่ต้องลำบาก หลายครอบครัวต้องประสบกับความยากจน ไม่ใช่เพราะพ่อไม่รักครอบครัวครับ แต่เพียงเพราะคุณพ่อทำพลาดไปเรื่องเดียว คือ ลืมเติมคำว่าความมั่นคง ลงไปในความรัก กันไว้ดีกว่าแก้ เพราะถ้าให้แก้ไม่เคยทันการ น้ำท่วมจึงค่อยสร้างเขื่อน ไม่ทันการหรอกครับ เรือล่มค่อยมาหัดว่ายน้ำก็ไม่ทันการเช่นกัน เจ็บป่วยมาทำประกันชีวิตก็สายเกินไป หากเกิดเหตุร้ายในบ้านแทนที่คุณจะจ่ายเอง มีเจ้าภาพที่ชื่อบริษัทประกัน จ่ายแทนคุณทุกอย่าง คุณว่าจะดีกว่าไหมครับ ถ้าคุณกังวลใจว่าจะปกป้องปัญหาด้านการเงิน เพื่อคนที่คุณรักได้อย่างไร ผมได้นำเสนอไอเดียและวิธีแก้ปัญหาให้กับหัวหน้าครอบครัวมาหลายหลายท่านแล้ว และแต่ละท่านพึงพอใจกับการแก้ปัญหาที่ตรงจุด โทรมาครับ ทักไลน์มาก็ได้ ผมยินดีรับทุกสาย ตอบไลน์ทุกแชท ให้ณ เหน่งดูแลแคร์คุณเหมือนคนในครอบครัว สวัสดีครับ